โอ้ย พากันเฮ็ดหยังแต่เช้าแท้น้อทางนั้นน้อ สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ อากาศดี ร่มเย็นวีวี โอ้ย พากันยู้หยังมาอีพ่อเนาะนี่เนาะ ยู้เตา พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ตื่นเช้าขึ้นมา อากาศเย็นวีวี เสียงก็เปลี่ยนแล้วเด้พ่อเอ้ย บ่แม่นสิไปทางเขาแล้วติ หายามากินลัดไว้ซะนะ
มาใกล้เด้อ
บ่แม่น <laughs> อากาศมันหนาว ก็ธรรมดาละ โอ้ ขี้ไฟเพิ่นน่ะ ตัวนั้นยังฮ้องบ่เนี่ย
ตัวแทนพ่อใหญ่ลี่เลยเนาะ เดี๋ยวเนาะ
จ้า
เพราะว่าโลดเต้นกัน
เอา
โอ้ย
พ่อใหญ่ลี่บ่มาเนาะ เฮ็ดได้ไดซั่นน่ะ
ปานกันเรื่องอะไรได้
จ้า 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 โอ้ยเนาะ
ไม่ยังดอก เอาหน่อไม้กับจิโปมก็พอดอก
โอเคครับผม อุ้ย หน่อไม้ นี่ ผมเห็น นี่ มื้อนั้นผมไปหากับพ่อใหญ่ตวง เดี๋ยวผมสิไปสับมาให้ พ่อใหญ่ตวงแล้วว่า อุ้ย หน่อไม้หลายคือหยังนี่แล้วว่า
โอ้
เดี๋ยวสิไปสับมาให้ มื้อนั้นผมไปยามตวงกับพ่อใหญ่ตวง พ่อใหญ่ตวงว่า โอ้ย หน่อไม้มันแข็ง มันขึ้นสูงแล้วล่ะว่า คิดพ้ออีพ่อแหลมเลยบาดนี้ว่า สับมาให้แม่ปีอยู่สี่ห้าหน่ออยู่มื้อนั้น กินอีหยังเน่าๆ ปลาแห้งเจ้าติพ่อ เบิ่ง มันหนักเลยนี่ เอ้ยเนาะ นั่น โอ้ย มันคือขี้กิ่งพ่อ
ฮะ
มันกิ่ง เว้ยเนาะ เบิ่ง โอ้ย ตื่นเช้ามาจักพามาเล่นอีหยังเนาะ มือเปื้อนแต่เช้า <laughs> โอ้ย นั่นติ
ตื่นขึ้นบ่ได้ ก็งองแงขึ้น
เป็นจั่งใด อากาศเปลี่ยน เป็นสุขภาพร่างกายเป็นแนวใดอยู่บ่ ผมคือเป็นมะกองแวงซะเนี่ย
เป็นหยัง
เอ้า เมื่อคืนนี่ลมหนาว คันเขาอากาศหนาวปุ๊บมันจะเป็นเอาตัวร่างกายคนเฮา
โอ้ ดีเลยเว้ย
น่าจะกินยาดีคอลลาเจนไว้อยู่นี่ เพราะว่าปลายฝนต้นหนาวนะ คนสิเป็นไข้หลาย
เป็นก็พ่อก็เป็น
นั่นน่ะ เห็นบ่ คันเป็นก็กินยาไปเด้อ อันตรายเด้อพ่อเอ้ย บ้า อีหยังเข้าดังหุยๆ อยู่เดี๋ยวนี้ นี่บ่
ปลาห้วย
นี่บ่
เออ
คือบ่ขึ้นเทิงไว้แดดพุ้น มางุ่มไว้หยังจังซี่ โอ้ย
มันก็บ่ยากตัว
แม่นนี่แดดออกแล้วพ่อ
ปลามัน
เอ้า บ่แม่น <laughs> ใส่ปลา
ไปว่าบาปมันเนาะเพีย
เออ โอ้ยมันบ่แห้งยังวะ
นอนไถหน้าได้เลยได้นอน
บู <laughs> เดี๋ยว เยื่ออีพ่อ เจ้าสิกินอยู่ตีเดียวนั่น
ตัวนี้ก็ดีอยู่ได้ล่ะ
โอ้ยไปตายคนเดียว ฮะ
ตัวดีมันก็ดีอยู่
โอ้ย เออเอาแล้วแต่เพิ่น เอ้ย เออดึกทิ่มซะ โอ้ตายตายเน่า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  เออ ตากไว้ต่ออีก จัดแจงดีขนาดดอกเพิ่น ปลาห้องปลาแห้ง ตัวใดมันมีหนอนก็เอาถิ่มซะตัวพ่อเอ้ย
โอ้ดีเลย
ดีแล้วบ่ โก้อะไรมันบ่
ว่านี่เขา
โอ้ย
กัน
นี่เด้น้องมองซิดเวทพ่อน่ะ
ฮะ
มองซิดเวทเนี่ยพอดีตัวบัตรเนี่ย จักหน่อยเนี่ยนั่นโอ้ยมีป่าพร้อมตัวพ่อ เห็นมองซิดเวทละพ่อบัตรนี่
มันเป็นยังไง
ฮะ
มันเป็นยังไง
นี่เด้ป่าบอนจุ้มยิ้มยิ้มอยู่นั่น
ปลายังอ่ะ
หนองนี่นี่ มองกันสุดป่าเขา ป่าเขามานี่พอดีเลยก็มีหนองอยู่นี่พอดีเลยกอไผ่ก็มี
เออ
นั่น เหมาะสำหรับการซิดเบ็ดเลยพ่อเอ้ย
เดี๋ยวลงใหม่
ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเลยตัวนี้
ยังกับปลาไม่กินเนี่ย
แปลกใจซะจริงปลาไม่กินเหยื่อนั่นนะ นั่งอยู่นานฉันชักจะเบื่อฉันเลยกินเหยื่อแทนปลา <laughs> นั่ง แนมไปนั่งยำกี่กระเดือนบวยเวย
แม่นดีเนี่ย
ฮะ
แม่นดีนี่
สมมุติว่าซื่อๆนี่ล่ะโอ้ยมันของมันจองกันเลยว่าไปซื่อนี่ล่ะพ่อเอ้ย คือว่าแม่นอีหลีอยู่ที่มันยังว่าอยู่
บอก
สิออกไปพุ่นบ่บัดนี้พ่อ
ไม่เอาละผมบังคับ
สิออกไป กับบอสเตี่ย
แม่น
ไปอันงาน ไปงานของอันอาจารย์พรศักดิ์
ไปฌาปนกิจเพิ่นตัว
ไปส่ง
ไปส่งสการเพิ่น
เพิ่น แต่ว่าบอสว่าคือสิบ่ได้อยู่ฮอด ตอนส่งสการดอกไปอัน
คือว่าซั่น
ไปสักการะเพิ่นแล้วก็กลับหังว่า โอ้ไปไหว้ไปหยังก็ไปอัน
เคารพ
เคารพเพิ่นแล้วก็กลับ กันอยู่ถ้าฌาปนกิจคนหลายๆนั่น เพิ่นก็เป็นห่วงสุขภาพร่างกายทีมงานนำน่ะนะ คือจังใดได้ยินเพิ่นเว้าเมื่อคืนเนี่ยคือสิอยู่จนฮอดฌาปนกิจพุ่นบ่คือจังใดซั่นเด้ พี่น้องแฟนคลับ FC เฮาก็ อันนั้นเข้ามาหั่นเด้ พิมพ์เข้ามาช่วงไลฟ์สดเมื่อคืนนะพ่อ
ฮะ
ช่วงไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ยเพิ่นพิมพ์เข้ามาอยู่ไลฟ์สดแมวลาเมื่อคืนนี่เพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะคันเป็นไปได้ก็บ่อยากให้ไปผู้ลางคนก็ว่านั่นนะพ่อ
ที่
แต่ว่าเพิ่นก็สิบ่ไปก็บ่คือเด้บัดนี้
บ่คือแล้ว
บ่คือต้องไป แต่ว่าไปนั่นสิอยู่จนฮอดอันช่วงเพิ่นนั่นอิหยังก็ประชุมเพลิงบ่นั่นนะพ่อ ก็เป็นอีกเรื่องหนึงนะ
มันได้ไปแล้วมันก็สิ
แม่น แต่ว่าได้ยินเพิ่นว่าสิบ่ได้อยู่ฮอดประชุมเพลิงนั่นนะย้านว่าคนหลายก็สิให้ไทบ้านไทเมืองเพิ่นแล้วก็
ม่วน
ให้ซุมเพิ่นอันนี้ผู้เพิ่นสะดวกอยู่นั่นนะ แต่ทีมงานเฮาก็คือว่า สิได้กลับโลดซั่นนี่คือจั่งใด ไป อันไหนเพิ่นแล้วไปบอกเพิ่นแล้วก็ ไปฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นแล้วก็
แล้วแต่ก็แล้วแต่
เนาะ มันก็เป็นห่วงสุขภาพทั้งพี่นำน่ะนะทั้งทีมงานเฮานำนั่นล่ะ โอ้ยยากนำโรคภัยไข้เจ็บนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยไปไสมาไสก็ยากบ่คือแต่กี้เด้ แต่กี้นี่ว่าสั่นเด้ เอามาท่อนขึ้นสูงแท้
เอาบ่
เอา
นี่เนาะ
ผู้เฒ่าจัดฟืนพี่น้องเอ้ย
จัดใส่แล้วตัวนี้
ฮะ
จัดใส่แล้วตัวนี้
เนี่ย ไม่อยู่ค่ายแห่ง แล้วมาจัดอันนี้อยู่บาทเนี่ย
ฮะ
เอามาอันปาดเบิดแหละ
ฮะ
เอามาหั่นเบิดแหละ
เปียง
ใช่แล้วนึกว่าเสียไว้เฮ็ดนึง <laughs> ห้าวนั่นห้าวนี่อีก
กองอยู่เอเลอยู่หลายอยู่
โอ้บุญ มองมันหยดลงนั่น
หลายอยู่
อันนี้ก็เลยเฮ็ดฟืนเลย โอเค
เออ ตะกี้กองเพียงแอวตัว
เดี๋ยวจะได้เฮ็ดฟืนเบิด
ใส่มา4-5 เดือนเนาะ เมื่อไปแล้วก็เอามาเลย
นี่บ่พลาดอยู่นะมื้อนี้ก็เอามาใส่เบิดเลย
วันนี้สิเสียดายมันเนี่ยเหมือน
นั่นแหละบัดยามบวยหาบ่มีนั่น
อันที่
บ่เป็นหยังดอกไปหาตัดเอาใหม่
วางซั่น
แม่นพ่อ ตัดเอาใหม่มันก็แข็งแรงกว่าเก่าเนาะ เบิดแล้วบ่ ผ้าได้โอเคอยู่เนาะแน่นหนาอยู่เนาะ
ปลูกอยู่ได้5-6 ไร่พุ่นได้เจ้าของอัน
ปลูกอยู่ไส
อยู่สระแก้วพุ่นแล้ว
ป้าดคันสิใส่ก็แล่นมาอยู่สระแก้ว
เออ
ขี่รถไปเอาอยู่สระแก้วมาบ้านแพงน่ะ
พุ่นแล้ว
โอ้ยย่างไปซื้อเอาอยู่นี่ก็ได้ดอกของเขาขายใหม่นี่
เป็นบ้าก็เป็นในคนไก่ไปเลยก็บ่ได้ว่าเด้
โอ้ซ้ำไปเล่นบั้งไฟนะเนาะไกลมาได้ก็ไป
เออบั้งไฟก็สิเอาไปจูดน้ำนี่เด้
แน่ สระแก้วมีหม่องจูดอยู่เตี่ย
มื้ออื่นสิได้ไปขวนบั้งไฟตัว
เฮ้อ
ป่าสร้างพุ่นแล้วโอ้ย
โอ้ยไปกวนบั้งไฟ
ขึ้นชื่อลือน้ำ
ไปกวนไส
ขวนน้ำพุ่นแล้วอันห้องอยู่น้ำบักอุดเอาบักโอ้บักอันบางอย่างก็บักรถ เอาไว้น้ำบักรถพุ่นห้องมัน
หม่องใดหม่องเฮาไปเอานั่นจ้ะอู่รถน่ะบ่อ๋อครับครับ
เคียงขวดก็อยู่หั่น
มันบ่ไกลเนาะ
เล็กก็อยู่หั่นบ่แค่ศอกแม่ อาบน้ำเนี่ยบ้านนี่
ไปไป ผมก็สิได้อาบคือกันนั่นแหละ
ที่ลอยไปวะนี่
ผมบ่ได้ไปนำละพ่อเอ๋ย
ติว
ครับ ไปโลดไปอันนี้ท่อม กัด โอ้ยปลาเหียง เออตัวนั้นเอาทิ่มแล้วเอามันถือฝนซื้อดอกพ่อน้ำมันอันนี้เหนื่อยใช่มันก็เลยอันนี้ แข็งแรงอยู่เนาะผ่าเนาะ ได้การอยู่
ใครมันมีห้าวเด้
บ่ปิวบ่หยังดอกบาดนี่เอา
มีห้าวใส่เด้
ไปพาเพิ่นไปไปน้ำเพิ่น เพิ่นได้ยินเพิ่นว่าสิพาไปเบิ่งงัวต่อซั่นเด้นั่นนี่
ที่
เออ
ไปหางัวนำมา
ครับไปงานนั่น ไปช่วยงานนั่นทั้งอาจารย์พรศักดิ์แล้วก็สิไปเบิ่งงัวต่อได้ยินเพิ่นว่าจั่งซั่น นะครับ คนหลายหลายว่าซั่นได้ยินว่า
ฮะ
คนหลายหลายเมื่อคืนว่าซั่น
คนอยู่หั่นน่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็สิหลายจะไปเป็นไผ
โอ้ยมื้อนี้ก็แฮงมื้อส่งสการเนาะมื้อนี้แฮงมื้อ ประชุมเพื่องเพิ่นแฮงสิหลายแล้ว
ฟังไอ้เอียงเกาะ แกอยู่ค่ายใดเกาะ ภาคกลาง
ฮึ ค่ายใดระบุระบาดนี่แต่กี้นั่น
แกรมมี่บ่
แต่กี้อีหยังเกาะ
ชั่วโอดิโอ
หลายหลายอันอยู่แต่กี้นั่น ไปหาอาบน้ำซะนะ
น้ำตัว
ไปพี่น้องเอ๋ยเช้ามากะจังซี่ล่ะพี่น้อง มันจะไหนแล้วลมเหรียญวีวีร่างกายบ่ค่อยสุขภาพ สิได้กิน
ตรงเป้าเด้อเพิ่นนี่
บ่ค่อยตรงเป้า
เออคันว่า3 โมงครึ่งนี่เป็น5 โมงครึ่ง
<laughs> เอ้ย พออาบน้ำอาบในเสร็จแล้วพี่น้องครับบัดนี้เช้ามาลมเย็นวีวีพี่น้องเอ๋ยอ่ะดูแลสุขภาพรักษาร่างกาย นะครับสุขูสุคนพี่น้องนะครับผมเอาหักเพียงกันคือเก่าครับ ตื่นเช้ามาเบิ่งกระท่อมน้อยอีพ่อแหลมเรียบร้อยนะครับ เพิ่นสิไป งาน ของอาจารย์พรศักดิ์ส่องแสงนะครับไปกับบอร์ดกับทีมงานนะครับหลายคนอยู่หรอก แต่อาจารย์ร้อยบ่ได้ไปดอกเฝ้าอยู่นี่ละนะครับเอาจะได้กะจ้างว่ากัน นะครับ ไปหนามาหลัง นะครับเดินทางตลอดปลอดภัยนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้เอาซ้ำนี่นะพี่น้องสบายดีครับ